ในวันที่ สิบเมษายนนี้ช่วงนี้กลับไปที่คุณวราวิค่ะ
ฟี ฟี
ขอบคุณคุณพรชนกนะครับ
อ๋อ
จนถึงขณะนี้เครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์หายไปนานครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
ฟี ฟี ฟ
แต่ว่าก็ยังไม่พบชิ้นส่วนของเครื่องบิน
ี ฮ่า
ผู้นำออสเตรเลียบอกว่านี่จะเป็นภารกิจการค้นหาที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและเบาะแสที่ดีที่สุดใน
อื ม ปุ๊บ ว่า โอ้ยเจ็บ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 
คือการตรวจพบสัญญาณที่คาดว่าอาจจะมาจากกล่องดำของเครื่องบินครับ
เจ็บจริงๆเลย นอนตกเตียงซะได้แฮะ อืม
เรือโอเชียนชิลด์ของกองทัพเรือออสเตรเลียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมค้นหาเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียเที่ยวบิน
อ้าว เราไม่ได้นอนที่เตียงนี่ เรามานอนที่อ่านหนังสือซะได้
สามเจ็ดศูนย์ ที่คาดว่าตกจากตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดีย
โถ โอ้ถึงว่าทำไม ที่นอนมันเล็กๆเอ๊ะแล้วพี่หายไปไหนกันหมด
ขณะนี้ได้ติดตั้งเครื่องตรวจจับสัญญาณจากกล่องดำซึ่งสามารถจับสัญญาณได้สองครั้งในคืนวันเสาร์
ไม่เห็นอยู่เลยสักคนเดี๋ยว
และเช้ามืดคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คงออกไปข้างนอกละมั้งไปดูดีกว่า
แอนกาสคลินตันหัวหน้าศูนย์ประสานงานการค้นหาเครื่องบินให้
อ้าวพี่มาอยู่ห้องนี้นี่เอง
สัญญาณ นั้นสอดคล้องกับสัญญาณจากกล่องดำของเครื่องบินซึ่งอาจ
ตื่นแล้วเหรอ
ข้อมูลที่ดีที่สุดเท่าที่เคย
นี่รู้ไหมเธอหลับไปนานแค่ไหน จนป่านนี้ทุกคนเขาตื่นกันหมดแล้วเนี่ย
ออสเตรเลียที่อยู่ระหว่างเยือนประเทศญี่ปุ่นได้กล่าวระหว่างงานเลี้ยงอาหารกลางวันกับ
อืมแย่จริงเชียว แล้วนี่
ที่ญี่ปุ่นในกรุงโตเกียว
รีบไปกินข้าวไปพี่มีไก่อยู่บนโต๊ะน่ะ
เครื่องบินของสายการบินมาเลเซียที่หายไปตั้งแต่
เอ๊ะไก่เหรอ นี่พี่อย่าบอกนะ
ค้นหาที่ยาก
พี่กินไปแล้วอ่ะ
ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
ก็ใช่นะสิ
การค้นหาล่าสุด
พี่น่ะกินข้าวเสร็จกันไม่นานแล้ว
เดีย
มีแต่เธอนั่นแหละที่นอนตื่นสาย
ส่วนของเครื่องบินแม้แต่ที่
ว้าว
ขณะที่
ไม่เอานะ แล้วไก่เหลือเยอะแค่ไหนน่ะ
ในวันพรุ่งนี้ครับ
เหลือเยอะสิ เหลือตั้งเอิ่มประมาณสักเอ่อตัวหนึ่งมั้ง
ครั้ง
ไปดูสิอยู่บนโต๊ะน่ะ
แล้วที่อินเดียนะครับ
จริงเหรองั้นเดี๋ยวหนูไปดีกว่าตื้อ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 
ตัว เป็นการขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นของพรรคคองเกรสซึ่งบริหารประเทศมานาน
โอ้โอ้ อัพ โอ้โหไก่
ปี พรรคภารติยะชันตะหรือ บี เจ พี
น่ากินจังเลย โอ้อืมนั่งดีกว่าชื่อ
โดยนาย พรรคบี เจ พี อ่านแถลงการว่า
อ่า ไก่ฉันน่ากินจังเลย
ประเทศชาติ
ว้าวว้าว
และจะไม่
อือหืออ่าวันนี้ไม่กินข้าวดีกว่า กินแต่ไก่ ใช่ไม่ค่อยหิวซะด้วยสิเอ๊บเอ๊บตืดตืดตืด โอ้อ้ายหกหมดเลย ไม่นะโอ้ยหกหมดอีกแล้ว
หัวหน้าของฟิลิปปินส์
โอ้ย
คุมตัวนักการทูตชาวอิตาลีที่ประจำการ
สงสัยเราจะอดกินแน่ๆเลยอ่ะ
พร้อมกับตั้งข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการค้ามนุษย์และละเมิดสิทธิเด็ก
เก็บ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 
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์สิทธิเด็กพบเห็นสิ่งผิดปกติ
ไก่เปิดอย่างนี้โอ้ย
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ ที่พาเด็ก
แย่จริงๆเลย
สามคนอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีเข้าไปในรีสอร์ทในเมืองไวนา
กลับไปซื้ออะไรกินดีไหมนะ
จับกุมตัวได้และแจ้
พี่โรซาลี่ หนูทำไก่หล่นหมดเลยล่ะ หนูจะไปซื้อของกินข้างนอกนะคะ เอ๊ะ อะไรนะ ไก่หกเหรอ อืม นี่ ทำยังไงเนี่ยไก่ถึงหก เธอไปกินให้หมดเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นน่ะ พี่จะทำโทษเธอ ทำไก่ที่พี่อุตส่าห์ทำซะตั้งนานหกหมดเลยเนี่ยนะ อะไรนะ ให้หนูไปกินน่ะเหรอ จะบ้าเหรอไง อืม พี่ก็ไปกินก่อนสิ หนูถึงจะกินตาม แล้วเธอจะทำหกทำไมล่ะ เธอก็ไปเก็บไปกินทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ชิวชิว เอียไปก็ได้ก็ได้ อืม เอ้ย นี่เราต้องกินไก่ตัวนั้นจริงๆแล้วเนี่ย หกหมดแล้วอ่ะ โอ้ ไม่กินได้ไหมอ่ะ อยากกินอย่างอื่นจังเลย อยากกินมาม่าถ้วยจัง โอ้อยากกินข้าวตามสั่งจังเลย อืมไม่เอา แต่กลิ่นมันก็หอมดีนะเนี่ย ฟุดฟิดฟุดฟิดกลิ่นมันหอมหอม กลิ่นมันก็หอม งั้นกินดีกว่างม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  สักพักต่อมา เอมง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 มอ้ายหมดแล้ว โอ้ ไม่เหลือเลยสักเศษเดียว น่ากินน่ากินอืมเอออ้าย อิ่ม เฮ้ยนอนดีกว่าอ่าฟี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  อ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูยายนั่นดีกว่าไม่รู้ป่านนี้เอาไก่ไปทิ้งหรือเปล่านะ อ้า ตายแล้วยายมาลี อ่ะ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 อู้อ้ายใครเนี่ย โอ้ยพี่นี่เอง เธอกินเสร็จแล้วทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ ฮะจานก็ไม่ล้างอะไรเนี่ยเอ้ยอยากจะเป็นลมจริงๆเออ อ้าพี่อย่าเพิ่งเป็นลมไปนะ โอ้ยก็หนูอิ่มนี่นา พอท้องเต็มปุ๊บมันก็เริ่มอยากนอนขึ้นมาทันที งั้นเธอก็รีบไปล้างจานเดี๋ยวนี้เลยแล้วพี่จะให้เธอนอนได้ดั่งใจนึก จะเอาหัวโขกพื้นจริงๆเลยที่มีน้องอย่างเธอเนี่ย เอ้ย ไปล้างจานก็ได้ชิ ไปกันเถอะจานน้อย เอ้ย โอ้ย นิสัยไม่ดีเลยยายน้องบ้านี่ เฮ้ยมีพี่จุนจ้านอย่างนี้ ช่างบาปกรรมเหลือเกินอ้ายสู้สู้ ลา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 ตึงตึง โอ้ยแต่ไก่ที่พี่ทำนี่ก็อร่อยจริงๆถือว่าทดแทนบุญคุณละกัน ซาซาอืมลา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  อืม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 สักพักต่อมา อ้าย ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้ย ลาลาลาไปดีกว่าตืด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  อ้าวเฮ้ยพี่มาทำไมตรงนี้ เอิ่ม โอ้ยพอดีพี่อยากนอนน่ะ เอ้ยอืมขี้เกียจทำงานจังเลยอ่ะ เธอไปขัดห้องน้ำให้พี่หน่อยสิ ฮะ ขัดห้องน้ำ ใช่จ้า ขัดห้องน้ำไปขัดให้พี่หน่อยนะ No way ไม่เอา ขัดห้องน้ำหนูไม่ขัดนะ อ่าเธอหน้าเธอหน้านะนะนะ ไปขัดให้พี่ที เอิ่มถ้าไม่งั้นอ่ะเธอก็ต้องไป ทำอะไรดีนะถ้าไม่ขัดห้องน้ำเนี่ย ไม่ทำอะไรทั้งนั้นล่ะหนูไม่ทำอะไรทั้งนั้น คิดว่าหนูเป็นคนใช้เหรอไม่ทำหรอก นะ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  พี่ขอนะนะนะพอดีวันนี้พี่อยากทำงานตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะก็เลยอยากจะนอนบ้างอะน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 ะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ ได้ไหมจ๊ะ เอ๋ย จะให้หนูขัดห้องน้ำให้พี่เนี่ยนะ
เฮ้ย
งั้นก็ต้อง มี อะไรชูมือทำไม นี่เอามือมาทำไม นี่พี่บอกว่าเอามือมาทำไม ต้องมีค่าจ้าง ไม่มีหรอกนะใครจะมีโอ้แค่ทำงานนะ ไม่ได้ ต้องมีค่าจ้างเดี๋ยวนี้เพราะงั้นไม่ทำเด็ดขาดอืม
แต่ส่วนใหญ่มักจะ
มีไหม
เฉพาะกิจที่ได้
เอ๋ย ดูตาสิขมวดเชียเออก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็มัก
เดี๋ยวพี่ให้เงินนะแต่ไม่เป็นเงินเป็นขนมได้ไหม
ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพหลัก
ไม่ได้เงินเท่านั้นไม่งั้นหนูก็ไม่ทำละเชื่อ อืม ยายน้องขี้งกเอ๋ยก็ได้ก็ได้
มาเยือนเมืองไทย
งั้นเธอก็รีบไปทำซะสิ
ภาพยนตร์เรื่อง
เอาเย่ไปแล้วนะ
อุบลราชธานีและ
เฮ้ยมีน้องนิสัยนี้นี่บาปกรรมจริงๆ
ที่กล่าวชื่อใน
คัดคัดคัดเข้าไปเอาให้สะอาดเอาให้สะอาดเฮ้เฮ้โอ้สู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 ้ คัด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  ให้เงินเงินเรากำลังรอเงินนะมีเงินที่กำลังจะได้คัดคัดคัด ล้างห้องน้ำเข้าไว้ล้างที่อาบน้ำเข้าไว้เอาฝักบัวต้องสะอาดฝักบัวต้องสะอาดอ้าวอ้าว คัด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 ขยันเพื่อได้เงินคัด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  เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เฮ้ยเสร็จสักทีเออ เออ อยากนอนจริงๆเลยเมื่อยไปหมดแล้วแขนเจ็บด้วยเออเฮ้ยอย่างนี้ ต้องเรียกเงินค่าจ้างเยอะๆเฮิม อ่ะค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน เพื่อนๆคะอย่าลืมติดตามนะคะวิดีโอ ต่อๆไปก็จะมีมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวอะไรนะคะถ้าอยากจะให้รีวิวอะไรนะคะก็บอกมาได้เลยนะคะเสื้อผ้าบาร์บี้หรือบ้านเนี่ยก็ให้บอกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ตามคำขอเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องไปแล้วนะคะคือพอดีก็ติดงานนะคะอ่าเดี๋ยวไปนอนนวดไหล่ดีกว่า ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ